สวัสดีครับ มาแล้วกับหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 5 เดือน 7 64 นะครับ วันนี้ก็จะมีเลขเด่น เด่น 7 นะครับ รอง รอง 8 นะครับ เป็นพี่น้องนะครับผม เด่น 7 วิ่งรูด 7 ก็จะมี 2 ตัวนะครับ 71 ครับผม 73 ครับ 75 ครับผม 76 ครับ แล้วก็ 78 ตัวรอง 8 ก็จะมีวิ่งรูดนะครับ 80 ครับผม 81 84 นะครับ 86 นะครับผม แล้วก็ 89 นะครับ 3 ตัวเจาะให้เหมือนเดิมนะครับ 3 ตัวก็จะมี 371 นะครับ 875 นะครับผม 684 589 นะครับ วันที่ เดือน 7 64 นะครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เด่น 7 รอง 8 เป็นพี่น้องนะครับผม ถ้าใครชอบพี่น้องก็รูดพี่น้องก็ได้นะครับ ขอบคุณที่มาติดตามและรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ